สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับรถทัวร์ไปเสม็ดนะคะ
ไอ้เหี้ยช้างพูดได้
มึงกูอัด Socialcam อยู่
เป็นไรอ่ะ
Sorry
ก็วันนี้มากับ
โชว์แคมเหรอ
เพื่อนๆแล้วก็
แคมของกูใหญ่
นายนายนายอ่ะดู
ไม่โชว์เป็นเซี่ยว
ดูหน้าเพื่อนก่อน
กูโชว์ทั้งแคม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะอยู่อย่างเสือฮะ
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
จอนครับ จอน
จอนหน้ามึง
จอนนี่
จอนอะไรคะ
จอนจัด
น้องสองค่ะน้องสองหัวเป็นเฮียอะไรคะ
สังเคราะห์แสงฮะ
อ๋อสังเคราะห์แสง
ให้น้ำกินโดนแสงเยอะ
กูบอกแล้วว่า เวลาว่ายน้ำอะ
ง้อง้อ
สวัสดีครับผมอาซังครับ
อ่าเอาว่าตังมือปั่นแปะ
ชื่อไอ้เงาะชื่อไอ้เงาะ
อาซังเอาที่
บ๊อบบี้บาวลงทุ่งปัญญาไทย วันนี้เราจะไปอ้าวยังพูดไม่เสร็จเลย
อ่ะ
ต้องสังเกตเวลาคน
วันนี้เราจะไปแบบว่า
จับผมจับหน้า
โอ้ยดูสิหมวกเราเหมือนกันเลยอะเราเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าแพนเค้กอะไรประมาณ
ตอแหล
เค้กเหี้ย
กี่แมงเอ้ย เอาต่อไป
สวัสดีค่ะเป็นแขกลูกทุ่งปัญญาไทยค่ะ เขาฟังค่ะลูกทุ่งปัญญาไทยด้วย
ฉันชอบคนนี้จ๋า อะไร
จะ
ตายแล้วค่ะ
จะตายแล้วค่ะไม่ได้นอนเลย
เขมรครับเขมรเขมรเมื่อคืนทำเมื่อคืนพูดเหี้ยอะไร
แปลไม่ได้
คิวไม่มีจ้ะ
อันนี้นักร้องนะคะ พี่โอเปิลนะคะดาวรุ่งลูกทุ่งปัญญาไทย
ไม่มีคิวค่ะเซอร์ไพรส์หน่อยแล้ว
ค่ะนักร้องเงินล้าน
เออ
เซอร์ไพรส์น้องบอยแล้ว
สวัสดีค่ะ น้องโบ
ไม่พร้อม
ลูกค้าเงินล้านครับส้มตำเงินล้านครับ ไปซื้อลาบ
ค่ะวันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปเสม็ดนะคะเพื่อไปเที่ยว
ขนมนะ
ไปเที่ยวกับน้องๆพี่ๆแล้วก็อาจารย์นะคะ เฮ้ยอาจารย์คิมไม่ไปเหรอ
จะตามไป
อ๋อโอ้อาจารย์เชื่อคำลืมค่ะ
อาจารย์คิมมาส่งอาจารย์คิมไม่ไปเลยคิดถึง
ในตะกร้าสีชมพูกูทะเบียนเยอะนะมึง
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะนอนกัน ก็คงไม่นอนหรอกเดี๋ยวก็เช้าแล้วเนาะ
บ๊อบเค้กของกูอ่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
เค้กของกูอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูกระลังมาฝากนะคะบ๊าย
บายด้วย ไม่บอก คัดครับคัด